โอเค ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม V Enter ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Grey-box Testing
ทำไมไม่พูดว่าเกย์วะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเกมแนวฟิสิกส์จากที่ผมไปดูมานะ เอาเป็นว่าเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เสียเวลา เพราะผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะพูดอะไรต่อ โอเค จูนคืออะไรวะ Sensitivity โอเคมา เสียงจี้หู อะไรวะเนี่ยหืม
Uh, hello.
เออ พูดดิ
You're probably a little confused,
ดู สับสน
but don't worry, you're not dead, and you're not in trouble. Actually, the opposite. We are recruiting you. Based on this
ชิบหายกูใส่ อังกฤษ
huge list of bugs
<laughs> กูกาอังกฤษ
that you exploited.
โอเค เราต้องช่วยเขาในการ ทำแบบทดสอบ
So I guess I'll let you get to it.
นี้
Uh, try to find some bugs.
คือเราจะบอกว่า มันบอกว่านายอยู่ที่นี่เนี่ย นายเนี่ยจะทำยังไง คุณจะทำยังไงเมื่อคุณติดอยู่ที่เนี่ย โอเค ดูก่อนว่ามันมีอะไร นี่ไง ไม่เห็นจะยากเลย
Look at the cube and click on it to pick it up.
โอเค เขาบอ กว่า
And then you can click again to drop it.
เขาบอกให้เราหยิบกล่องขึ้น
Suggest maybe dropping it
มานะครับแล้วก็
like on some round
เอ่อ
button.
อะไรไปวางไว้ตรง
Maybe.
ตรงนี้
I don't know.
เรียบร้อย
Oh, uh, my name's G, by the way. You can call me
ชื่อจีเหรอ ฟัง ไม่ทัน
Mister G or uh,
ชื่อ จีพูดดีๆเลยดีลิ้นเปรี้ยไปหมดเลยโว้ย
just G's fine. This next zone.
นี่ปะเหมือนแบบ Half-Life ได้ไงจ้า แบบ Half-Life หรือเปล่าวะ เนี่ยหรือว่ากดกดกระโดดไปด้วย ว้าว โอ้โห สู้พี่ไม่ได้หรอยน้อง พี่เคยเล่น Half-Life มา ก่อน
I know you're probably wondering, is it like a Matrix type of thing where you're a real person, but you're in some sort of that?
เราเล่นเล่น Gmod แหละ ฟังไม่รู้เรื่อง โทษนะทุกคน ผมโตอังกฤษมากๆเลย ถึงแม้ว่าอังกฤษผมจะได้เกรดสี่แต่แบบเนี้ยผมไม่เข้าใจ
นี่แหละสภาพคนเป็นอังกฤษแต่อ่านซับ
อ๋อให้เราหยิบกล่องไปรอบเหรอ ยังไงวะทีเนี้ย แล้วจะทำยังไงอะทั้งนั้นอะ คือแบบ ยังไงวะ คือเราจะต้องเปิดประตูนี้เนี่ยรู้แล้ว แต่ว่า
And just letting you know, I'm not saying that this is gonna be a useful thing for like this level or anything.
เอาไม่บอกด้วยว่าทำไง
You can press the E.
แล้วเราจะทำยังไงดีวะ ช่วยผมด้วย โยนเหรอ เอ้ยโยนได้ โอเคลองดูลองดู หรือว่าเราต้องแบบนี้ และสามสองหนึ่ง ไป ไม่ถึงว่ะ เอาใหม่รอบ จุ๊บ ยืบ ไม่เอ้ย ทำไงวะ โอ้ย มันไม่ถึงอ่ะ ยังไม่ถึงอยู่ดี แล้วพอกดไปเราก็ข้ามไปทีนี้ก็ติดบล็อกเรียบร้อยไปไม่ได้ เฮ้ย ถ้าทำถ้าถ้าเมื่อกี้ประตูเปิดได้นะ น่าจะดีจะจัด ไม่ถึง อย่างผมไม่แน่ใจด้วยว่าผมจะทำได้หรือเปล่า มันเหมือนที่เมฟอร์แฟตนั่นน่ะ เพราะว่าเราควรเลิกล้มเลิกการทำอะไรแบบนี้ได้แล้ว ต้องคิดหน่อยสิ มันทำยังไงวะ ไม่มีกำแพงรัดด้วย โอ้ ทางนี้มีอะไรปะ ลงไปมันไม่น่าช่วย ยังไงดีวะ ยังไงดีวะ คิดไม่ออกเลย ประตูก็เปิดไปได้ ยังไงวะ ผมไม่อยากดู ผมไม่อยากดู gameplay อ่ะ ผมไม่ได้อยากไม่อยากดู walkthrough หรือว่าต้องดูดีวะ แต่ถ้าเป็นกันหรือเหมือนเราโชว์โง่เลยนะ ยังไงดีวะ เอาไงดี ดู walkthrough ดีไหม ผมไม่เจอทางแล้วอ่ะ มันมีแค่นี้เอง ผมเห็นแค่เนี้ย เออดีนะผมไม่พูดว่าง่ายจังวะ มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเราวนไปผ่านประตูมันจะยากเกิน คนสร้างเขาคงไม่ทำมันยากขนาดนั้นหรอกใช่ไหมล่ะ อ้าว เฮ้ย อ้าว เฮ้ย สไลด์ สไลด์ โอ้ชิบหายแล้ว โอ้ ตอนนี้ เอ่อ ผมไปดูมาแล้วนะครับ ไปดู walkthrough มาแล้ว โอ้ บอกเลยว่าโคตรโง่เลย แล้วผมเหลือจะเชื่อ ผมไม่คิดว่ามันทำอย่างนั้นได้ด้วยซ้ำอ่ะ คือแบบ อย่างนี้นะ มันไม่ใช่ว่าเราต้องเอากล่องไปนี่ไป แต่ว่า ใช้ glitch ครับ คอยดูนะ คือมันเป็นอะไรปกติใช่ไหม แต่มันหันได้เว้ย แล้วมันไม่ใช่แค่หันได้ เห็นไหม เฮ้ย มันเดินได้ เฮ้ย โอเคต่อเลย ผมเหลือเชื่อ แต่ก็ต้องเข้าใจเกมนี้มันแบบ มีความลักษณะแบบให้ความรู้สึกถึง glitch ประมาณนั้น อันนี้นะ
Looking at this list of
เป็นดันๆนะ มันจะมีเออทำไมผมคิดไม่ได้วะโธ่
money. Nice. What does spatial repositioning?
ไม่มีทางอะ ไม่มีทางไป แล้วเราทำไง โดนดันไปแบบทับ ไปอย่างเงี้ย เอ้า เฮ้ย ง่ายเฉย ทีนี้ง่ายเลยว่ะ โอ้โห
Oh, you
นี่ไง เข้าใจถึง glitch แล้ว
for asking.
อันนี้ไงปะ
Uh, I'm a
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
like you, but I did grow up in a university.
โอเค มาเริ่มเข้าใจ
I
เอ่อ
used to
เห็นปะ อันนี้ไม่ถึง
Run you
ต้องทำไงอ่ะ
these tests. I mean,
อ๋อเดี๋ยวปะเดี๋ยวปะ
your test team.
นี่ไง นี่ไง อ่ะ เรียบร้อย เดินสบายแล้วเรา โอ้โห เนี่ย พอเข้าใจถึง glitch เราก็เข้าใจแล้วว่าเล่นยังไง จะ easy ไปเปล่าวะ ผมขอไม่ฟังเอ่อคำบรรยายนะ เพราะผมไม่เข้าใจ เฮ้ย อันนี้ไงเลยวะ อ๋อนี่ไง
Wow, I gotta say, I'm really
อาจจะเอ๋เนี่ย ไม่ยากเลยทีเนี้ย
impressed so far. We found a lot of bugs that we just did not see.
อุ้ย ยังไงดีวะ
Will get paid. Yeah, you'll get
โอเค โอเค
and yeah, you'll to your
นี่ไงไม่ยากแต่เราเราจำได้เราลอยได้ไง เออ ลอยก่อนลอยก่อน
yeah, yeah, you already had infinite money for that.
ผมผมดูไม่แค่ช่วงแรกนะ ผมผมขอสัญญาเลยว่าผมอะดูแค่ช่วงแรกจริงๆเว้ย
We could offer
ผมไม่ได้ดูช่วงอื่นเลย เพราะถ้าผมดูช่วงอื่นนะผมก็ควรจะแบบว่าผ่านไป speedrun ไปแล้วนะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวถ้าผมเล่นจบแล้วเนี่ยผมจะเซตลอง speedrun ดู เอ่อไงต่อวะ
way of having
อ๋อ เดี๋ยวค่อยลงไป เดี๋ยวค่อยลงไป เราเอากล่องให้มันครบก่อนแล้วค่อย หลังจากนั้นเราค่อยมา
outside of work. I know this is like a
เราเอากล่องได้ใช่ไหม เอ้า เอากล่องไม่ได้เหรอ
like a work
เช็คไข่แล้ว อ่ะ โอเค ทีนี้เราก็ต้องเย็บ
Nope.
ไม่ โอ้ย
once.
เราควรจะแบบว่า
Continue, continue on.
เอาดีๆ หลังจากนั้นเราก็ทำการ
Bruh.
เอากดปิดลดเสียง กดปิดเสียงเฉย เอาไป สาม สอง โอเคนะ เฮ้ย สูงเกิน เฮ้ย
Nope.
ก็ทำอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ ปึ๊บ เอา เอาแล้วมันปิดให้เลย โอ้ เราควรทำอย่างนี้แหละ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการ ฮึบ นี่ไง ไอ้ยะ ลงไป ลงไปหนู ทีนี้เราก็แค่วางกล่อง แล้วก็วางตัวเรา หลังจากนั้นเราก็ไปได้อย่างสบายใจเฉิบ โอ้โห ที เอช อะไรวะ ไทยแลนด์อะ <laughs> อ๋อ The End The End โอเค จบละ
Wow, excellent, excellent job. Great job.
สุดยอด
Finished the game. Uh, ending. Yeah, there's gotta be some kind of ending.
มีแค่นี้เหรอ
Reveal.
แล้ววันนี้เราลองไต่กำแพงไปเรื่อยๆกัน เดินชิดกำแพงไปเรื่อยๆเผื่ออาจเจออะไร
This was a lot of fun to make.
โอเค ขอบคุณที่เล่น ขอบคุณครับ
Jonas for See ya.
โอเค see ya แค่
I am done recording.
แค่ไม่ไม่เข้าใจ <laughs> พูดโอเคแต่ผมก็ไม่เข้าใจอยู่ดี เรากลับเข้าเมนูแล้วรอ speedrun กันเลยดีกว่าถ้าผมยังอยู่ตอนนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนมานั่งโง่ๆมาฟังแบบเหมือนเหมือนเป็นควายแล้วก็ให้คนสีโซ่ให้ไม่เอาดีกว่า speedrun สามสอง speedrun ดีกว่านี่วิ่งช้าเลยแหละ
Uh, hello.
เนี่ยเห็น hello แป๊บเดียว <laughs> ยังไม่ทันอะไรก็เห็น hello แล้วก็หายไปเลย
So, uh, have you ever played that game, Portal?
speedrun เกิน ทางไหนทางนี้โอเคไม่มีเวลาบอกแต่ว่าแต่ว่าเรา speedrun จับเวลาได้เท่าไหร่ทุกคนก็นับเอาเลยเองแล้วกัน
By the way,
ต่อเลย
you can call me Mister G or, you know,
เฮ้ย
just
เร็วหน่อยดิโอเค
uh, let me know if you have any questions.
เร็วๆกว่านี้หน่อย
I know you're probably wondering, is it like a Matrix type thing where you're a real person, but you're in some sort of like,
ต่อเลย เอาเฮ้ยเฮ้ยมันปิดได้ไงอ่ะ
uh, it's not like that.
โอเคน่าได้แล้ว <laughs> เมื่อกี้ครับเมื่อกี้ก็หยุดเวลาไปแล้วไม่ใช่เหรอทำไมประตูมันปิดให้ต่อเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปโอเคเรียบร้อย speedrun ต่อ
Oh, you wanna know something about me?
มา โอเคต่อเลยต่อไปนี้อันนี้ยากหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรเราจำได้แล้วอือ
Wow, I gotta say I'm really impressed so far. I found a lot of bugs that people just cannot
ไปเลย
But these fixes
ทีนี้
hey,
ตามกล่องมันมาเองเว้ย
and yeah, you'll be able to go back to your universe, you know.
นั่นไง
I
เรียบร้อย
so I guess.
จบเกมแบบโคตรไวห้าเรียบร้อยจบเกมว้าว
Wow, excellent.
เรียบร้อยจบเกมแล้วเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็บอกเลยว่าสั้นมากแต่ว่าผมก็ขอบอกเลยว่าก็นะผมไม่มีผมมีเกมเยอะนะแต่ว่าพอเอาเกมที่แบบว่าคิดว่าเฮ้ยเล่นสั้นๆไปก่อนดีกว่าเพราะว่าอย่างน้อยผมได้ฝึกใช้ โอ บี เอส หน่อยตอนนี้ผมใช้เอ่อ โอ บี เอส นะครับผ่านเครื่องใหม่ผมใส่เป็นเอ่อถ่ายคลิปนะครับพูดอะไรก็รู้เอาเป็นว่าเล่น Gmod ไมค์กากแค่นั้นแหละครับโอเคไม่มีอะไรจะพูดมากแล้วเพราะผมง่วงนอนผมถ่ายคลิปตอนนี้เวลาเท่าไหร่วะเนี่ยหนึ่งทุ่มห้าสิบสี่เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you again goodbye bye bye สวัสดีครับไปดูหนังต่อเลยกูวะ